เค ที เค Supply สวัสดีครับ วันนี้มาดูงานซ่อมนะครับ งานบริการหลังการขายของตู้เย็น DC รุ่น JKB นะครับ ยี่สิบแปด ลิตร ตัวนี้ ถือว่าเป็นรุ่นที่เย็นค่อนข้างเร็วมากนะครับ ลูกค้าใช้ไปอยู่ดีๆเนี่ยมันไม่เย็นนะครับ ก็เลยส่งเครื่องมาเช็คทางร้านก็เช็คแล้วว่ามันมีอาการรั่ว แต่ที่สำคัญคือมันรั่วที่แผงคอยล์เย็นด้านในที่ฝังอยู่ในผนังนะครับ ผนัง พี ยู โฟม ก็ไม่สามารถจะซ่อมได้หรือถ้าซ่อมอาจจะต้องผ่า ผ่าเปิด เปิดผนังช่องแช่ข้างในนะครับ ซึ่งมันจะค่อนข้างเละพอสมควรมันจะก็เลยตู้เย็นมันจะเสียเสียรูปเสียหายนะครับ มันจะดูแบบเย็นๆหน่อยพอหลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับ หรือถ้าจะเดินท่อใหม่ก็อาจจะพื้นที่ใช้สอยในการแช่อาจจะไม่เยอะเท่าเดิม ทีนี้เครื่องนี้เนี่ยยังอยู่ในประกันนะครับ รับประกันก็ทางร้านสั่งอะไหล่มาให้ใหม่แล้วนะครับ สั่ง body ใหม่มาเลยนะครับ ท่อยังไม่มีการเชื่อมใดๆทั้งสิ้น ก็เดี๋ยวจะย้ายพวกคอมเพรสเซอร์ พวกแผงวงจรหน้าจอปุ่มกดมาที่ตัว body ใหม่นี้นะครับ สีน้ำตาลนะครับ ขอบสีน้ำตาล ทีนี้ทำไมผมถึงทราบว่ามันรั่วด้านใน เพราะว่าผมรื้อระบบออกหมดแล้วนะครับ ปิดท่อท่อ cap tube แล้วก็ vacuum ดูที่ท่อที่มันจะเข้าไปแผงคอยล์เย็นนะครับ มาดูเข็ม ตอนเรา vacuum ใหม่ๆเนี่ย เข็มมันตีมาที่ติดลบสามสิบเลยนะครับ เวลาผ่านไปผ่านไปเนี่ย เข็มมันก็ตีขึ้นเรื่อยๆตีขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็คือมั่นใจว่ามันรั่วอยู่ข้างในแน่ เพราะนั้นพอมันอยู่ในประกันเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของทางร้าน ก็เลือกที่จะเปลี่ยน body ให้เลยนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย กว่าจะหารอยที่รั่วได้ กว่าจะเชื่อมนะครับ ตู้เย็นจะเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวมาลงมือกันเลยนะครับ ตอนนี้ย้ายคอมมาคอมเพรสเซอร์มาที่ body ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังทำสุญญากาศนะครับ ไล่ความชื้นในระบบ ระหว่างรอไล่ความชื้นในระบบเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะใส่พวกฝาปิด พวกแผงวงจรหน้าจอตรงนี้นะครับ ระหว่างระหว่างรอทำ vacuum พอประกอบเสร็จ vacuum เสร็จก็จะเริ่มไล่ระบบน้ำยาครับผม vacuum เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เติมน้ำยา เติมสารทำความเย็นเข้าไปแล้วนะครับ ได้เปิดเครื่องลอง test ระบบนะครับ อุณหภูมิเริ่มต้นที่ สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ ก็เพิ่งเปิดเครื่องไป เดี๋ยวรอน้ำยาเดินเต็มระบบนะครับ ถ้ามันเย็นได้ตามสเปค ก็เดี๋ยวจะประกอบเครื่องฝาฝาครอบห้องคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดอีกสักหน่อย แล้วก็จะแจ้งลูกค้ามารับเครื่องครับ มาดูอุณหภูมิที่ระบบทำได้นะครับ ติดลบ สิบเก้า องศาเซลเซียสแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด นาทีนะครับ อย่างที่แจ้งไปเมื่อตอนต้นว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทำความเย็นได้เร็วมากนะครับ สเปคทำความเย็นต่ำสุดได้ติดลบ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าด้วยระยะเวลาที่ที่เขาทำได้เนี่ยก็ถือว่าการทำความเย็น ตามสเปคแล้วนะครับ ค่อนข้างเร็วก็เดี๋ยวจะทำการ ปิดระบบน้ำยานะครับ แล้วก็ประกอบเครื่องครับ ตอนนี้ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อุณหภูมิก็ได้ติดลบ ยี่สิบสี่ ติดลบ ยี่สิบห้า คือคอมเพรสเซอร์ตัดไปหลายรอบแล้วนะครับ อ่า ก็ปิดงานซ่อมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวแจ้งให้ทางลูกค้าเข้ามารับของครับ ส่วนนี้เป็นตัวเก่านะครับ อ่า ก็ถ้าท่านใดนะครับ ซื้อสั่งซื้อตู้เย็นกับทาง เค ที เค Supply นะครับ ก็จะมีบริการหลังการขายดีๆแบบนี้นะครับผม ไม่ว่าเครื่องจะเสียอาการหนักหรือเบาเราก็จัดการแก้ไขให้ท่านได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ